คนถามว่าเคสไหนที่ยากที่สุดผมมันมีหลายเคสมากครับที่มันยากจนไม่สามารถที่จะมาเทียบได้ว่าอันไหนยากที่สุด จะมายกตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่ผมเพิ่งเจอไม่นานมานี้ก็คือเคสแก้แผลค่อนข้างสูงติดคิ้วเลยทำชั้นตาของเขาอะจิกลึกลงไปคือแบบลืมตาเงี้ยมันเหมือนมีอะไรมากดหลังอยู่เงี้ยตลอดเวลามันเหมือนมีอะไรมาล็อกตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยเวลาเรามาทำชั้นที่เล็กลงมันจะค่อนข้างยากเพราะอะไร เวลาเราหลับตาเนี่ย เวลาเราลืมตาขึ้นมา สิ่งที่อยู่ใกล้คิ้วกว่าสิ่งนั้นจะถึงก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเราทำแผลสูงเนี่ยแล้วเรามาแก้แผลต่ำเนี่ยถ้าตราบใดที่เราไม่สามารถที่จะจัดการแผลเก่า ให้ไม่มีพลังในการพับหรือพังผืดของเขาหายหมดได้เนี่ยแผลใหม่คุณจะไม่มีทางที่จะออกมาชัดเจน แล้วก็เป็นชั้นตาใหม่ได้เลยเนี่ยแผลแผลใหม่อยู่นี่ แผลเก่าอยู่นี่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะตัดหนังตาขนาดเนี้ย หลักการก็คือเราจะต้องไปจัดการแผลตรงนี้ให้มีผังผืดให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้มีอิทธิพล สำหรับแผลใหม่ เนี่ยคือสิ่งที่ยากที่สุด